สวัสดีครับท่านผู้ชมนะมาตามตลาดนัดเนี่ยกองเสื้อผ้าเนี่ย <laughs> ลงเครื่องมาเลยเมื่อกี้อยู่สนามผ้านะครับ อันนี้เสาห้านะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับจดจำกล่องแม่นๆนะครับอันนี้แท้แน่นอนนะครับอันนี้นะ อันนี้พิธีเสาห้านะครับ39นะเสาห้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอะพิธีเนี้ยออกวัดระฆังด้วยนะครับ ต้องกะเกณฑ์นะครับราคานะท่านผู้ชมนะผมมานี่ก็ลงทุนก็น่าจะโอเคนะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ที่นะครับวัดดวงไป ผมขออนุญาตไม่แกะกันแล้วกันนะครับวัดดวงไปนะ พูดเสียงดังต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงแทรกซ้อนเข้ามาเนาะ อันนี้เป็นกรอบเงินนะครับกรอบเงินพี่เขาว่าใส่หลวงพ่อกลวยได้มั้งนะเนี่ยเป็นกรอบเงินนะครับก็สภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไปเลี่ยมใหม่ก็น่าจะเป็นพันนะผมว่านะแกะลายแบบนี้นะไปเลี่ยมใหม่ก็จะรอช่างก็จะอะไรก็คงจะหลายตังค์นะมีปิดหลังด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยดีนะ นี่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะสำหรับใครชอบชุดเล็กเนี่ยบ้านๆเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยชุดเล็กนะครับนี่กัดฟันนิดนึงนะครับจิ๋วๆนี่นะครับ นี่คลาสสิกดีนะครับคลาสสิกดีนะผมซื้อแล้วนะครับ ก็จะเป็นรายการนี้นี่ผมขายเลยนะรายการเนี้ย แขนกลางๆออกมาแบบนี้ขอวัดดวงนะนี่นะขอการราคาหน่อยนะครับ เอาคนที่ชอบนะครับเอาคนที่ชอบนะผมขายวัดดวงอย่างเดียวนะครับผมดูไม่ขาดอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นพระเหรียญผมรับประกันให้ทุกอันแหละทุกรายการเลยนะครับถ้าไม่ใช่พระเหรียญก็รับผิดชอบตัวเองนะ อ่ะรายการนี้ก็ โอ้โหนี่ธรรมชาติดีเหลือเกินท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้มีเสียงเพลงดังเข้ามาใหญ่เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ได้หลังตาแผ่นดินกดชัดๆเลยนะครับนี่ซื้อขายแบบวัดดวง1,000,000%แบบนี้นะเดี๋ยวขอจะขยายนะครับทีนี้เสียงเพลงก็สู้เสียงผมเหลือเกินนะครับ เริ่มผ่อนลงแล้วอันนี้กัดฟันหน่อยนะเพราะว่าธรรมชาติเขาดีมากนะท่านผู้ชมนะนี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะอันนี้ลูกค้าผมตามหาเยอะนะเอาว่าเอาคนที่ เอาไวกว่านะท่านผู้ชมนะ อ่ะรายการนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อเงินนะ สุดแล้วแต่นะผมบุกมานะพี่เขาก็มีต้นทุนเหมือนกันนะอันนี้ก็คุยกัน2คำก็จบแล้วนะครับ เป็นเนื้อเงินขนาดใหญ่นะแบบนี้นะโอเคนะครับ ส่วนรายการนี้ทีเด็ด99ทีเด็ด99 <laughs> รายการนี้เป็น หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่นะครับโอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะอาจจะมีเสียงเพลงเข้ามานะนี่พี่เขาว่าเป็นตะกรุดทองคำว่างั้นผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยตะกรุดทองคำดอกเนี่ยนะอันนี้กัดฟันหน่อยนะครับหายากนะถ้าเป็นตะกรุดทองคำ พี่เขาบอกเป็นตะกรุดทองคำเดี๋ยวผมไปส่องดูอีกรอบนึงนะมีประวัติไหมพี่เห็นเปิดดูมีประวัติไหม
มี
ถ้ามีประวัติไม่เป็นไรผมก็ดูเป็นตะกรุดทองคำนะไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่กล้าจ่ายนะรายการนี้ต้องขอหน่อยนะครับพอดีผมก็มีค่าใช้จ่ายมาก็ โอ้มาจากนู่นเลยมาจากสนามพระนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เนี่ยผมชอบอันนี้มากสุดแล้วหลังตาแผ่นดินนะตอนนี้เสียงเพลงกำลังต่อสู้กับผมนะท่านผู้ชม แต่ว่านี่รายการนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ กลางออกมาเลยกี่ชั้นครับเนี่ยนะครับมาขอการราคาหน่อยครับซื้อใหม่ๆแล้วอยู่นี่แหละเนี่ยขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านไหนหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดแล้วนะครับโอ้เสียงเพลงมานะอันนี้เจ้าสัวเนื้อเงินนะครับหนักปึ้งเลยนะใหญ่นะครับแบบนี้ใหญ่มากนะ อันนี้เจ้าสัวนะหลวงพ่อคูณนะครับ ก็รายการนี้ยังไม่ทราบที่นะครับนี่เป็นเนื้อแบบนี้แหละนะครับบ้านๆจริงๆนะเนี่ยบ้านๆจริงๆนะครับซื้อตามตลาดนัดอะดูท่านผู้ชมนี่ตลาดนัดแน่นอนนะครับแล้วก็มีเสียงเพลงเข้ามาต้องขออภัยนะอันนี้เป็นพระสมเด็จออกวัดระฆังเสาห้านะครับเนื้อหาหนึ่งนุ่มดีเหลือเกินนะครับนี่แท้เลยนะครับแบบนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับสำหรับคนที่หาเลี่ยมคล้ายๆกับเลี่ยม หลวงพ่อกลวยนะหลังหนุมานนะมั้งใส่ได้นี่นะ หลังหนุมานน่าจะใส่ได้ผมว่านะยังไงก็แล้วแต่แหละครับเป็นผมประกันเป็นเงินให้นะ อันนี้เป็นเงินแน่นอนครับเป็นเงินแน่นอนนะครับซื้อเมื่อกี้ก็กัดฟันเอาพี่เขาก็แบ่งทางผมไปให้ผมพอได้ไปให้ลูกค้าผมต่ออันนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จคะแนนจิ๋วเป็นเนื้ออะไรไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านผู้ชมนะเก่าดีเหลือเกินแบบนี้นะครับเอาว่าเป็นไม่ใช่เรซินก็แล้วกันนะครับไม่ใช่เรซินก็แล้วกันนะ ชอบหลายรายการวันนี้นะชอบหลายรายการก็ผมก็ซื้อก็ซื้อว่าบุกนะท่านผู้ชมนั่งอยู่ร้านนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนั่งแล้วยาวๆเลยตะกรุดทองคำนะครับอันนี้นะ นะครับขออนุญาตขยายนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานะท่านผู้ชมเพราะว่านะครับ เพราะว่าเขาทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงประกาศนะครับนี่แบบนี้นะ นะครับนี่ตะกรุดทองคำนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าอสมทจัดสร้างหรือเปล่านะรุ่นนี้นะผมเคยผ่านมือแต่ไม่เคยได้ตะกรุดทองคำเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าตะกรุดทองคำก็ถือว่าสวยงามมากนะครับสวยงามมากครับ ทองคำสมัยก่อนเมื่อปี3กว่าเนี่ยคงจะไม่แพงอะนะแต่ว่าปีนี้ก็ปี6668นี่ทองคำแพง สมัยก่อนไม่กี่ตังค์หรอกครับทองคำเนี่ยปี3กว่าผมว่าไม่ถึงหมื่นหรอกมั้งหรืออาจจะหมื่นกว่าหรืออะไรผมไม่ทราบนะแต่ตอนนี้ทองคำ50,000นะคิดดูกันแล้วกันนะก็ต้องกัดฟันนะท่านผู้ชมนะครับนี่หายทั่วนะนี่นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูครับนี่หนึกนุ่มดีเหลือเกินครับนี่ครับโอเคนะครับมันบ้านเลยนะนี่ผมชอบมากเลยนะสมเด็จหลังตาเป็นดินใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับเจ้าสัวหลวงพ่อคุณปริสุทธโธเนื้อเงินนะครับกัดฟันนิดเดียวนะท่านผู้ชมนะถ้าผมไม่ซื้อผมก็ไม่มีของเข้านะครับท่านผู้ชมนะครับเวลาผมมาซื้อผมก็คุยง่ายนะท่านผู้ชมอันไหนได้ผมก็เช่านะครับอันไหนไม่ได้ก็ต้องเห็นใจคนขายด้วยนะครับพี่เขาก็รู้เด้อครับว่าผมเอาไปขายต่อก็แบ่งทางนิดๆหน่อยๆเนาะพอดีบางทีถ้าเราออกหลายเจ้ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าส่ง50 บาทอย่างเงี้ยถ้าออกเจ้าเดียวก็คงจะได้นิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ได้ประมาณนี้แหละนะครับก็จบแล้วนะครับจบแล้วนะโอเคนะครับ นี่ใครหาอยู่ นะครับ อันนี้อย่าดูเยอะนะ รายการนี้อย่าไปดูเยอะพระสมเด็จเนี่ยผมชอบส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าเป็นลักษณะกลางออกมาเนี่ย พิมพ์ลักษณะเนี่ยเกล็ดชั้นเนี่ยเกล็ดหรือเปล่าท่านผู้ชมลองดูดิใช่เกล็ดชั้นไหมขออนุญาตขยายนะครับ นี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมดู บ้านเก่าและเสาโยผมต้องเอาไปส่องอีกรอบนึงก่อนนะผมชอบมากนะท่านผู้ชมนะอันไหนผมชอบอาจจะยังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าถ้าผมจะออกเลยก็วัดดวงแน่นอนครับผมก็ต้องกัดฟันหน่อยนึงนะเวลาผมมาซื้อก็เอาว่าผมกัดฟันสู้เลยนะผมชอบซื้อง่ายๆนะเวลาเอาไปจะได้ซื้อง่ายเหมือนกันนะครับผมก็ชอบแบบ พี่ก็ขออีกหน่อยผมก็ได้นะบางอันผมก็ยอมพี่เข้าไปนะท่านผู้ชมนะเราก็เวลา เรามาซื้อของจะได้จำเราได้เนาะเวลานั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะใครหาหลังตาแผ่นดินนะหลังตาแผ่นดินมาแล้วนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับโอเคนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเวลาผมทำคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับไม่แน่นะครับท่านอาจ จะเจอพระที่ท่านชอบก็ได้ผมอาจจะตามหาให้ท่านได้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ส่งกำลังใจง่ายเพียงแค่ท่านนะครับส่งสติกเกอร์ใต้คลิปนะครับก็แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมผมก็ดีใจแล้วนะครับโอเคครับกราบสวัสดีครับฝันดีนะครับท่านผู้ชม